สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่รักทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านน้อยยายลินอินดี้ อ่าเมื่อนี้ก็มานั่งแพ่แว่เว้าจ่อยๆอยู่ในครัวให้พี่ให้น้องฟังเนาะค่ะเนาะอากาศร้อนยายลินก็ออกไปข้างนอกบ่ใครใดพี่น้องคะภูมิแพ้ยายลินขึ้นคัก ก็เลยต้อง <laughs> นั่งหลบแดดอยู่ในบ้านค่ะ แดดออกมากเกินไป ร้อนมากเกินไปก็ไม่ดีหนาวหลายก็ปวดกระดูกกระเดี่ยวเนาะค่ะเนาะชีวิตเมืองนอกก็บ่มีอีหยังมีความพอดีค่ะพี่น้องคะค่ะบ่ว่าสิอยู่ไสเนาะค่ะเนาะเฮาก็ต้องปรับสภาพร่างกายสภาพจิตใจให้เข้ากับสิ่งที่เป็นอยู่ในชีวิตประจำวันเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ยายลินสิมาเว้าเรื่องเมียฝรั่งอยากรวยฝันสลายกลับไทยบ่ได้เนาะค่ะเนาะสุดท้ายต้องเฮ็ดจั่งใด มื้อนี้เฮาก็สิมาแบ่งปันแง่คิดมุมมองอ่าต่างๆที่ พี่ๆเพื่อนๆมีเอามาลงในคอมเมนต์ให้ยายลินฟังแหน่เด้อค่ะเด้อว่าอ่าพี่ๆเพื่อนๆมีมุมมองในด้านใดแน่มื้อนี้เฮามาแชร์อ่าทัศนคติดีๆการใช้ชีวิต อ่า ต่างๆอ่ามาสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ ในคลิปนี้เมียฝรั่งอยากรวยฝันสลายกลับไทยบ่ได้สุดท้าย เฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ในในมุมของสาวๆหลายๆท่านที่มาใช้ชีวิตในต่างประเทศนั้นค่ะก่อนเราจะมาทุกคนล้วนต่างมีความหวัง ทุกคนล้วนต่างมีความฝันที่อยากจะมีอนาคตที่ดีอยากจะมี a better life ชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่าที่เป็นอยู่ตอนเฮาอยู่เมืองไทยนะคะอยู่เมืองไทยว่าสู้แล้วพี่น้องค่ะมาอยู่เมืองนอกสู้ยิ่งกว่าที่คิดไว้เนาะค่ะเนาะ บางครั้งคุณแทบจะไม่มีโอกาสที่จะท้อพี่น้องทุกๆนาทีทุกๆลมหายใจเข้าออกมันเป็นการสู้ชีวิตแบบทรหดอดทนคักอีหลีกับการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนะคะค่ะ เมียฝรั่งหลายๆท่านสาวๆหลายๆท่านนี่นะคะที่มาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเนี่ย ต่างดิ้นรนขวนขวายสิ่งแรกที่หลายๆท่าน ปรารถนาที่สิเฮ็ดเลยก็คือการสร้างชีวิตสร้างอนาคต ให้กับครอบครัวนะคะให้ครอบครัวก่อนตัวเองแทบจะทุกคนนะคะให้ให้ ให้ความหวัง ให้อนาคตให้ชีวิต ที่คิดว่าดีที่สุดให้แก่ครอบครัวคำว่าให้แก่ครอบครัวบ่แม่นแต่พ่อแม่เด้อพี่น้อง อาจจะเป็นลูกเต้า ผู้ใดบ่มีลูกก็สิเป็นพี่เป็นน้อง เป็นลูกเป็นหลานเนาะค่ะเนาะค่ะสร้างอีหยังวะติบางคนไม่มีลูกก็ส่งหลานเรียน พี่น้อง ให้อนาคตกับบุคคลที่รัก หรือบ่มีหลานส่งเรียน ก็สร้างอนาคตให้น้องสาวน้องชายพี่สาวพี่ชายนะคะค่ะสนับสนุน สนับสนุนคนในครอบครัวเจ้าของ เพื่อให้มีอนาคตที่ดีให้มีรายได้ ให้มีแข้งขา หรือว่าการต่อยอดชีวิตให้บุคคลที่เรารักพี่น้องค่ะ ความฝันหลายๆ คนที่มาถึงประเทศนอกเนี่ย นอกเหนือจากให้ครอบครัวแล้ว หลายๆ ท่านลืมให้ตัวเอง พี่น้องค่ะ แต่ว่าการได้ให้ครอบครัวได้ให้บุคคลอันเป็นที่รักเนี่ย มันก็เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ของเมียฝรั่งหลาย ๆ ท่านเนาะค่ะเนาะอ่ามันเป็นความภาคภูมิใจที่ผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งมาใช้ชีวิตในต่างแดน สู้แดดสู้ลมสู้หนาว สู้กับปัญหาต่างๆเนี่ยสามารถสร้างเม็ดเงินก้อนใหญ่ ๆ ส่งเงินกลับบ้าน ส่งเงินไปต่อยอดให้ผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ หลายๆท่านก็ประสบความสำเร็จนะคะ สามารถมีธุรกิจบ้านเช่าสามารถมีธุรกิจรองรับตัวเองได้ในหลาย ๆ ด้าน ถ้าวันหนึ่งคุณจะต้องหันหลังกลับไปเมืองไทยนะคะญาติพี่น้องหลาย ๆ ท่านก็สามารถดูแลธุรกิจหรือว่าต่อยอดธุรกิจนั้น ๆ ขึ้นมาได้อย่างน่าภาคภูมิใจ เป็นตาอันเมียฝรั่งหลาย ๆ ท่านที่ประสบความสำเร็จในจุดนี้ มีกำลังใจที่สิสู้ตัวอันบ่ล้าบ่เมื่อยหรือว่าทุกๆลมหายใจที่เขาดิ้นรนหาเงินอย่างหนักในต่างแดนเนี่ยมันเกิดเหตุเกิดผล เกิดผลพลอยได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ แล้วกะยายลินกะขอบคุณชื่นชมยินดีกับเมียฝรั่งผู้นั้นๆที่ประสบความสำเร็จในด้านนี้นะคะ แต่สำหรับใครหลายๆท่านที่ไม่ได้มีความสำเร็จในด้านนี้เฮากะมาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าชีวิตของแต่ละคนจุดมุ่งหมายของแต่ละคนมันก็ได้บ่คือกันค่ะ ความฝันของเมียฝรั่งหลายๆคนกับฝันสลายเนื่องจากการที่เราส่งเงินกลับบ้านเพียงเพื่อไปต่อยอดหลายๆอย่างให้กับครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพี่ก็ดี เป็นน้องก็ดีในการสร้างอนาคตต่างๆ สร้างรากฐานต่างๆ ให้เขาหรือรวมทั้งตัวเราด้วยในอนาคตที่เราจะต้องหันหลังกลับบ้านนะคะค่ะหลายๆคนพลาดหวังผิดหวังพี่น้องจ๋าค่ะเม็ดเงินที่ส่งไปกลับกลายเป็นเถ้าธุลีค่ะบ่สามารถมีอีหยังงอกเงยขึ้นไปได้ค่ะบ่ว่าสิหว่านพืชผลแนวใดหว่านถั่วลงดินมันยังงอกขึ้นเป็นถั่วหว่านเม็ดเงินลงดินบางคนเม็ดเงินก็สูญหายไปกับไปกับท้องทุ่ง ท้องเอ่อผืนดินนั้นๆ ไปเลยบ่มีอีหยังงอกเงยขึ้นมา ซึ่งก็เฮ็ดให้เมียฝรั่งหลายๆท่านเกิดอาการท้อแท้สิ้นหวังนะคะค่ะเพราะว่าการที่เราส่งเงินกลับบ้านก้อนโต ด้วยน้ำพักน้ำแรงที่หาเอาเองนี่ค่ะอันนี้บ่ได้เกี่ยวกับฝรั่งไห้นะคะ ผู้ใดที่มีฝรั่งไห้ก็โชคดีไปไผที่บ่มีฝรั่งไห้หาเอาเองแฮงสุดยอด สุดยอดของการสู้แล้วพี่น้องค่ะค่ะส่งกลับบ้านคาดหวังว่าวันหนึ่งเมื่อเราไม่ใช้ชีวิตที่ต่างแดนแล้ว เรากลับไปเมืองไทยเราจะได้มีสิ่งรองรับเหล่านี้ ไว้ดูแลชีวิตเราบั้นปลายบ้างในวันที่เราเกษียณอายุหรือว่าเฮาบ่อยากเกษียณอยู่ต่างประเทศเฮาเฮาอยู่เพียงพอแล้วในต่างประเทศนี่เฮาอยากกลับไปบ้านพี่น้องคะอยากกลับไปบ้าน กลับไปใช้ชีวิตพักผ่อนบั้นปลายชีวิตที่นั่น แต่ความฝันของเมียฝรั่งหลายๆท่านก็พังสลาย เพราะว่าหยังบ่ติเงินทองที่ส่งไปเพื่อที่จะต่อยอดกับญาติพี่น้องก็ดีหรือกับลูกหลานก็ดีมันมันมันบ่ได้เป็นไปดังที่หวังเนาะค่ะเนาะค่ะบางคนหามาค่อนชีวิตก็บ่เหลืออีหยังนะคะ กลับไทยบ่ได้พี่น้องค่ะเป็นหยังคือสิกลับไทยบ่ได้ในเมื่อ ที่ไร่ที่นาอยู่บ้านก็มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บ้านก็เฮ็ดไว้ มันบ่คือกันแล้วพี่น้องคะจะกลับไปอาศัยลูกเฮาก็บ่ได้อยู่นำเขา ลูกเต้านี่ใหญ่ขึ้นมาแม่นอยู่เฮาส่งเสียเลี้ยงดูเงินทองเขาก็จริง แต่คุณไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลาดังนั้นความคิดความอ่านวิถีการใช้ชีวิตของลูกกับเรา มันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ถ้าเฮาคิดว่าเฮาสิต้องเอาชีวิตของเฮาไปเพิงลูกตอนกลับอยู่เมืองไทย เขามีลูกมีเมียพี่น้อง เขามีลูกมีเมียลูกไผ่ก็บ่แม่นลูกเฮาลูกเฮาเลี้ยงได้แต่ข้าวกับน้ำเลี้ยงใจลูกบ่ได้ ดังนั้นการที่เราจะไปอาศัยลูกเต้าอยู่ มันเป็นการที่ยากแน่นะคะสำหรับเมียฝรั่งหลายๆท่านที่หวนคืนกลับบ้าน หลานก็บ่ได้ใหญ่กลับมากับเฮาค่ะ วันที่คุณมีเงิน เจ้าซ้ำเทวดาผู้หนึ่งเด้พี่น้อง ลูกหลานหุ้มอ้อมข้างอ้อมแอว พี่น้องนี่อ้อมข้างอ้อมแอวค่ะ การที่เฮามีเงินรองรับตัวเองในเมื่อวัยชราในเมื่อที่เฮาหันหลังกลับไทยค่ะพี่น้องทุกอย่างต้องจ่ายเงินทั้งนั้น ซื้อจังค่อยสิได้กินสิได้ใส่มันบ่ได้แค่ปากเฮาปากเดียวนะคะเฮาอยู่กับลูกหรืออาศัยลูกอยู่หรือว่าเอาลูกไผ่เอาลูกไส้เอาลูกหลานมาอยู่บ้านหลังนั้น บ้านที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เป็นที่รองรับทั้งตัวเราเองแล้วแก่ แล้วก็แด่บุคคลอันเป็นที่รักเนี่ย การใช้ชีวิตร่วมกันในช่วงที่เราแก่ชราพี่น้อง มันบ่ได้เป็นไปดังหวังดอกค่ะ ความฝันของเมียฝรั่งหลายๆ คนสลายจำเป็นต้องจากบ้านเกิดอีกครั้ง หันหลัง กลับมาสู่ชีวิตเมืองนอก เพราะว่าบ่สามารถที่สิใช้ชีวิตอยู่จังสันได้ลูกก็เลี้ยงได้แต่ข้าวกับน้ำอันนี้คลิปนี้ไม่ได้หมายความว่าคนใดคนหนึ่งไม่ดีนะคะ แต่นี่มันคือเหตุความเป็นจริงค่ะเฮาบ่ได้อยู่นำเขาตลอดเวลาอ่าลูกก็เป็นอีกใจหนึ่งค่ะหลานก็เป็นอีกใจหนึ่งค่ะ การที่เขากับเราไม่ได้เติบโตมาร่วมกัน ช่องช่องว่างระหว่างเวลาที่เราห่างไกลกันนั้น มันปรับใส่กันได้ยากแน่จักหน่อย ในมุมมองชีวิตของเราเมื่อเรากลับไปบ้านไปใช้ชีวิตของเราเนี่ยเฮาเป็นผู้เคยใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก มันก็สิมีกฎระเบียบอีหยังหลายๆอย่างแน่ ซึ่งมันสิต่างกันกับการใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยระหว่างลูกหลานที่เขาไม่ได้เติบโตกับเราพี่น้องคะค่ะ นี่คือเหตุที่สิเกิดจากความทุกข์อกทุกข์ใจต่างๆ จากที่คิดว่าจะอยู่แบบให้สบายใจ ฝากชีวิตไว้กับลูกกับหลานนี่ มันมันมันก็เป็นไปได้ยากนะคะ เป็นไปได้ยาก ดังนั้นแล้วเมียฝรั่งหลายๆ คนต้องหันหลัง ทิ้งบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งกลับมาตายดาบหน้าในชีวิตต่างแดน กลับมาสู่ชีวิตที่โดดเดี่ยวเพียงลำพังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถามว่าเมียฝรั่งเหล่านี้กลัวไหมที่ต้องกลับมาใช้ชีวิตเพียงลำพัง เพิ่นบ่ย่านดอกค่ะ เพราะว่าชีวิตของเพิ่นต่อให้มาอยู่เมืองนอก เพิ่นก็สู้ตามลำพังอยู่แล้ว บางคนมีผัว support ก็ดี บางคนบ่มีผัวก็อยู่ได้ด้วยตัวเองคือยายลินนี่ การใช้ชีวิตลำพังในต่างแดนมันเกิดอาการชินชาแล้วพี่น้องคะ ความฝันต่างๆที่สร้างไว้ที่อยากจะหันหลังกลับเมืองไทย ไปใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่กับลูกกับหลาน อ่ามันเป็นสิ่งที่ห่างไกลแม้ในใจลึกๆอยากจะอยู่กับครอบครัว แต่ในความเป็นจริงมันเป็นไปได้ยากสำหรับชีวิตของคนที่อยู่ต่างแดนนะคะค่ะบ้านบางครั้งสร้างไว้ก็บ่มีคนอยู่ที่ดินซื้อไว้ก็บ่มีผู้ใดดูแลให้เฮากลับไป ถ้าบ่ขายกิน หรือเฮาก็เฮ็ดบ่ได้หรือให้คนอื่นดูแลก็ว่ากันไปแล้วแต่เมียฝรั่งผู้นั้นที่สะดวกสบายนะคะค่ะ การที่เฮาสร้างอนาคตให้คนที่เฮาฮักให้ให้ทุกๆอย่างที่เฮาสิให้ได้มันเป็นการดีนะคะ เพราะว่าเมียฝรั่งหลายๆท่านที่มาใช้ชีวิตอยู่นี่ค่ะอ่าสิ่งที่เฮ็ดให้เพิ่นมีความสุขก็คือการได้ให้บุคคลนั้นเป็นที่รักนะคะ แต่บ่ว่าเฮาสิให้จั่งใดเฮาก็ต้องคิดถึงตัวเฮาด้วยนะคะ เพราะเมื่อวันใดวันหนึ่งเมื่อเราใช้ชีวิตกับลูกไม่ได้ กับหลานไม่ได้ กับใครไม่ได้ อย่างน้อยเราก็ยังมีตัวเราได้พึ่งพิงอาศัย ได้พึ่งพาทั้งสติและปัญญาตัวเอง หากเฮาคาดหวังพึ่งพิงลูก ถ้าลูกทำไม่ได้ดั่งใจเราเฮาก็สิผิดหวัง ลูกก็สิอึดอัดพี่น้องคะนี่คือความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นนะคะค่ะ ลูกหลานทำได้ไม่ได้ถูกใจเราก็สิอึดอัดทั้งสองฝ่ายค่ะ เมียฝรั่งฝันสลายจากชีวิตที่คิดว่าจะขึ้นไป ตายอยู่บ้านเกิดเมืองนอน สุดท้ายแล้วก็ต้องหันหลังกลับมาเมืองนอกมาสู่ชีวิตอยู่เมืองนอกกับชีวิตบั้นปลายเพียงลำพังในห้องเช่าเล็กๆค่ะพี่น้องคะเพราะว่าผู้หญิงเหล่านี้หรือเมียฝรั่งท่านนั้นๆเพิ่นมีสิทธิ์ที่สิอยู่ในต่างประเทศได้จนฮอดมื้อตาย ขึ้นอยู่กับว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดไว้นะคะ ในเมื่อหันหลังกลับบ้านเกิดไปแล้ว สิ่งที่ได้รับ สิ่งที่ได้เห็นสิ่งที่ได้สัมผัส มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเฮาก็ต้องหันหลังกลับมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ กับความโดดเดี่ยวเดียวดายกับชีวิตเพียงลำพังตายเพียงลำพังคือเก่าพี่น้องค่ะบ่ว่าสิตายอยู่ไสเฮาก็ตายคือเก่าพี่น้องจะตายโดยปราศจากญาติพี่น้องลูกหลานดูแลหรือตายอ้อมข้างอ้อมแอวพี่น้องที่มาอ้อมข้างอ้อมแอวเฮาเฮาก็ต้องจากไปเพียงลำพังคือเก่าพี่น้องค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเตรียมพร้อมเตรียมใจรับมือในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้มากน้อยแค่ไหน ปลงกับชีวิตปล่อยวางกับชีวิตเข้าใจชีวิตแล้วเฮาก็สิทุกข์หน่อยลงเนาะค่ะเนาะในมุมมองของเยลินก็คือการปล่อยวางในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เฮาเคยคาดหวังนะคะค่ะ ความฝันทุกคนมีความฝันทุกคนอยู่ได้ย้อนความฝัน แต่เฮาก็ต้องรู้ซึ้งถึงความเป็นจริงในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ เจ้าเคยเป็นผู้หาเงิน ถ้าเมื่อนึงจะต้องกลับไปอยู่บ้าน ไปนั่งโดยที่บ่สามารถที่สิหาเงินได้แล้ว นอกจากเบี้ยประทังชีวิตที่เฮามีอยู่นั่นจะเพียงพอที่จะดูแลเราจนยันตายไหม ส่วนลูกหลานที่มาอยู่กับเรา เขาดูแลเราเขาก็ต้องกินต้องใช้เฮาก็ต้องคิดหลายๆเด้หม่องนี้พี่น้องคะนี่คืออีกคลิปหนึ่งเบาๆที่มาแบ่งมาปันพี่น้องเนาะค่ะเนาะถึงเมียฝรั่งอยากรวยมันก็บ่ได้รวยมีพอได้อยู่ได้กินสร้างรากฐานชีวิตต่างๆให้กับบุคคลอันเป็นที่รักเพียงเพื่อว่า เพื่อให้ตัวของเราได้มีรากฐานในวันที่เราหันหลังกลับไทย แต่สุดท้ายแล้วเมียฝรั่งหลังเมียฝรั่งหลายๆคนก็ฝันสลายท้ายแล้วก็ต้องหันหลังทิ้งแผ่นดินเกิดกลับมาสู่ตายอยู่เมืองนอกคือเก่าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ยายลินก็มีมาแบ่งมาปั่นหลายเติบถึงแง่คิดมุมมองเรื่องเล่าต่างๆที่มันเกิดขึ้นจริงๆมาให้พี่ให้น้องได้ฟังอีกด้านหนึ่งของชีวิตของเมียฝรั่งในต่างแดนเนาะค่ะเนาะว่ามีมีมีมุมมองแนวใดแน่พี่ๆเพื่อนๆคิดเห็นมีความคิดเห็นแบบใดก็ลงในคอมเมนต์ให้ยายลินอ่านนำในเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยาวอีกแล้วพี่น้องค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อยังมีอีหยังดีๆหลายอย่างรอพี่รอน้องคือเก่าลาไปแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ